โอ้โห
เออ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าเพราะว่าตัวฉัน ควักควัก
เทียนไขนะฮะหากคุณชื่นชอบเธอกดโหวตได้เลยนะฮะที่
อ่ะ ครับผมที่สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้าไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
อ่ะสุดยอดมาก
แนะนำแนะนำตัวครับเทียนไขครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเทียนไขค่ะ นางสาวภัทรานิจำปาแก้วค่ะ
อ่า
อายุ สิบแปด ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
อ๋อสุดยอดเลย
อ๋อมาจากกรุงเทพเลย
ค่ะก็
มาจากกรุงเทพเลย
คือ ไปมาแล้ว
อ๋อไปหลายที่แล้วอ๋อ
ใช่ ใช่ ไปมาที่เดียวค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมที่กรุงเทพ
ใช
เขาถามว่าอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมแล้วมานี่ใช่
่ ใช่
อ่าใช่
ไหม แล้วเธออะไรมาหลายที่อะไร
ใช่ ก็
อะไรเธออะไรแล้ว
พี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เออพี่อ่ะ
ทำไมพี่ชอบแกล้ง
อะไรอ่ะ
น้องๆเขาอ่ะ
ก็ไม่ได้อะไรเลยก็เลยจะถามมันก็ไม่เออ
พี่อ่ะ
เออ
ติดสำเนียงนั่นไงติดสำเนียง
งอแงได้พัดพาไปตีข้างล่างเลยเออ
นะ
อ่ะฟังกรรมการดีกว่าครับเป็นไงฮะกรรมการครับมันมาก
ครับผม อ่าโกไก่ครับ
เจอกันครั้งที่สองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครั้งที่แล้วหนูก็ไปที่ที่ไหนนะ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาเนาะแต่ครั้งนั้นร้องเพลงช้านะครับวันนี้เพลงเร็วก็ก็น่าสนใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมพี่ถามหนูนิดนึง หนูหนูเคยสังเกตไหมว่าทำไมนักร้องบางคนต้องอยู่กับเพื่อนทำไมบางคนอยู่คนเดียวได้ เคยสังเกตไหมมันมีนักร้องเป็นกรุ๊ปแก๊งเป็นสองคนสามคนห้าคนเกาหลีอยู่กันเป็นสิบ
ค่ะ เคย ค่ะค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
ทำไมบางคนอยู่คนเดียวได้บางคนต้องมีเพื่อน เอาเราเราคุยกันเราคุยกัน
คือหนึ่งคนเขาอาจจะสามารถ entertain ในเพียงคนเดียวได้
เออ
ค่ะ
เออ
หนุนโดเขาอาจจะแบบยังเป็นคนแบบ อาจจะยังไม่มีจุดเด่นมากเกินไปก็เลยแบบต้องใช้หลายๆคนหนุนโดไปค่ะ
อืม
ก็ entertain
ใช่ คือตอนนี้พี่เห็นหนูเนี่ย พี่ว่าหนูต้องมีเพื่อนอ่ะหนู ด้วยการร้องด้วยบุคลิกด้วย performance เมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนเป็นแก๊งของเพื่อนที่แบบว่า มันๆหน่อยอ่ะประมาณเนี้ยคือพี่เชื่อว่าถ้าเกิดเมื่อกี้เรามีเรามีแดนเซอร์
อ่า
มามาช่วยนะสักสองสามคนแล้วแต่งตัวมันๆอย่างเงี้ยพี่ว่าโชว์หนูจะน่าดูกว่านี้เยอะเลยนะครับแล้วก็ด้วยด้วยน้ำเสียงและวิธีการร้องของหนูเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นมาก
อืม
นะครับมันก็ก็เหมือนกับคนร้องเพลงเร็วทั่วๆไปที่พูดตรงๆแต่ว่า performance หนูน่าสนใจแล้วแต่มันไม่คมตรงที่ว่า มันขาดท่าสำคัญสำคัญด้วยแล้วมันก็ไม่มีเพื่อนมาช่วยพยุงหนูให้หนูเด่นขึ้นมาจริงๆไง นะครับอันนี้เราต้องยอมรับกันหนึ่งว่าบางคนก็เป็นนักร้องเดี่ยวได้เลยเพราะว่าอาจจะไม่ต้องเต้นเยอะแต่เสน่ห์มันอาจจะอยู่ที่ดวงตาอยู่ที่ movement บางอย่างแต่ของหนูมันยังอยู่ตรงกลางๆไงไอ้กลางๆนี่มันคือปัญหามันต้องมีเพื่อนมาช่วยนะครับที่ว่าถ้าหนูมีเพื่อนมาช่วยเนี่ยมันจะน่าดูกว่านี้เพราะว่า วิธีการร้องของหนูเนี่ยมันมันมันโอเคอยู่แล้วมัน standard อยู่แล้วไม่ว่าจะร้องช้าหรือเร็วหนูก็น่าสนใจนะครับคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยวันหลังเนี่ยพี่แนะนำว่าต้องหาเพื่อนมาเต้นมันๆหน่อยแล้วมีท่าที่เป็น pattern สักนิดหนึ่งจะจะทำให้การโชว์น่าดูกว่านี้นะโชคดีครับ
อ๋อ ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เลยนะครับโกไผ่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คิดไปคิดมาก็น่าสนใจเหมือนกันนะท่านมีศิลปินร็อกเป็นผู้หญิงสองคนนะ
พี่พี่ พี่พี่ไม่ลองมาเต้นกับหนูเหรอ
อะไรนะ
ฮะ
พี่ไม่ลองมาเต้นกับหนูเหรอ
พี่เต้นไม่ได้พี่ไม่ใช่ผู้หญิง
เหรอ
เออ ถ้าผู้หญิงต้องทางนี้เมื่อ กี้เห็นแวบๆอยู่ไปไหนแล้ววะ เจ๊เจ๊แสดงตัวหน่อยแล้วเจ๊เสื้อลายอ่ะใช่ปะนี่ต้องคนนี้ใช่ไหมเออนี่ต้องคนนี้เต้นได้
อ๋อ
ต้องไปให้พี่เขาคนนั้นเต้นมา โอเคนะก็ลองไปปรับใช้ดู
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะขอบคุณ
ผม
ขอบคุณเทียนไข
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะน้องเทียนไข
อ่า
ค่ะ
อ่า
ผ่านไปแล้วสี่คนครับพี่ดานฮะ
คนสุดท้ายครับพี่แคนครับ
คนสุดท้ายครับโอ้ยโต๊ะสวยมาก
คนนี้ฮะเมื่อกี้เราดูแบบร็อกร็อกแนวแนวกันไปแล้ว
อ่ะ
แต่ถ้าคนนี้ขึ้นมาแล้วร้องฉันเป็นหนึ่งบูมแมลงนี่ฉีก feel มาก
ใช่ใช่ใช่คุณจะไม่เข้ากับกระโปรงกระโปรงคุณจะพลิ้วไปครับผมโอเคครับคนสุดท้ายขอเสียงให้กับน้องนุ๊กครับผม
เออ ครับผม น้องนุ๊ก
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใส นุ่มอ่อน นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าเขตร้อนผู้มานอน ลงแสง คนชายชานชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเลิศรู้มา